ผมมีชีวิตอยู่มา เก้าสิบเก้า ปี ได้เห็นการล่มสลายครั้งใหญ่มา สิบสอง ครั้งทั้งวิกฤตวอลสตรีทปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หุ้นกลุ่ม Nifty ห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหตุการณ์ Black Monday ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ฟองสบู่ ดอทคอม ปี สองพัน และวิกฤตซับไพรม์ปี สองพันแปด ก่อนที่การล่มสลายจะเกิดขึ้นทุกครั้ง ตลาดจะส่งสัญญาณออกมาเสมอ ไม่ใช่ในข่าว ไม่ใช่ในข้อมูลตัวเลข แต่อยู่ในพฤติกรรมของผู้คน สัญญาณนั้นมันเรียบง่ายมาก เรียบง่ายจนคุณอาจจะคิดว่าผมล้อเล่น แต่ผมรับประกันว่าถ้าคุณเรียนรู้ที่จะแยกแยะมันได้ คุณจะสามารถเอาตัว เอ่อรอดจากหายนะ ได้ก่อนที่มันจะมาถึง สัญญาณที่หนึ่ง ผู้คนเริ่มพูดว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ตอนผมอายุ ห้า ขวบโลกได้พังทลายลง นั่นคือเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า วิกฤตการวอลล์สตรีท ผมยังจำภาพนั้นได้ ผู้ชายในชุดสูทภูมิฐานยืนถือป้ายที่เขียนว่ายอมทำงานแลกขนมปัง เข้าแถวรอรับของบริจาคคอยอยู่ตามมุมถนน คนเหล่านี้เมื่อปีก่อนยังพูดคุยเรื่องตลาดหุ้น พูดถึงยุคใหม่ พูดถึงความรุ่งเรืองที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ตอนนี้แม้แต่อาหารเย็นก็ยังเป็นปัญหา พ่อของผมเป็นทนายความในโอมาฮา ครอบครัวของเราโชคดีกว่า คนส่วนใหญ่อย่างน้อยก็ยังมีข้าวกิน แต่ผมเห็นเพื่อนบ้านย้ายออกไปทีละคน เห็นร้านค้าปิดตัวลงทีละร้าน ความกลัวแบบนั้นมันฝังลึกเข้าไปในกระดูกของผม มีเพื่อนบ้านคนหนึ่ง ชื่อคุณทอม เขาเคยเป็นนักพัฒนาสังหาริมทรัพย์ ตอนอายุ ห้าสิบห้า ปี เขามีทรัพย์สิน สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เขาพูดกับพ่อของผมในงานเลี้ยงอาหารค่ำว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม จริงๆ อเมริกาได้เข้าสู่ยุคใหม่แล้ว ตารางการประเมินมูลค่าหุ้นได้เปลี่ยนไปแล้ว พ่อของผมถามเขาว่ารีทอะไรที่เปลี่ยนไป คุณทอมตอบว่าวิทยุรถยนต์ ไฟฟ้าเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาล วิธีการประเมินมูลค่าแบบเก่ามันล้าสมัยไปแล้ว หนึ่งปีต่อมาคุณทอมล้มละลาย เขาไม่ได้สูญเสียแค่เงิน แต่เขาสูญเสียบ้าน ศักดิ์ศรี และความกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ครั้งสุดท้ายที่ผมเจอเขาคือที่จุดแจกของบริจาคตรงหัวมุมถนน เขายืนอยู่ในแถวก้มหน้าไม่กล้ามองใคร คืนนั้นผมถามพ่อว่าทำไมคุณทอมถึงกลายเป็นแบบนี้ พ่อของผมเงียบไปนาน และพูดว่าเพราะเขาเชื่อในคำพูดประโยคหนึ่งที่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ภาพนั้นผมจำได้ตลอดชีวิต ภาพของคุณทอมที่มุมถนน แววตาที่ว่างเปล่าของเขา มือที่สั่นเทา เขาไม่ได้ยากจนโดยกำเนิด แต่เขายากจนเพราะเชื่อว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ต่อมาผมพบว่าคำสี่คำนี้เป็นประโยคที่ได้ยินบ่อยที่สุดก่อนการล่มสลายทุกครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้คนบอกว่าหุ้นกลุ่ม Nifty ห้าสิบ คือหุ้นบลูชิพแห่งยุคใหม่ การประเมินมูลค่าไม่สำคัญ พวกมันจะเติบโตตลอดไป ผลคือตลาดร่วงลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพัน ผู้คนบอกว่าอินเทอร์เน็ตได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง กำไรไม่สำคัญอีกต่อไป ยอดคลิกคือมาตรฐานใหม่ในการประเมินมูลค่า ผลคือดัชนีแนนแดก NASDAQ ร่วงลง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันแปด ผู้คนบอกว่าราคาบ้านจะไม่มีวันลดลง วิศวกรรมทางการเงินครั้งนี้ล้ำหน้ามาก ความเสี่ยงได้ถูกกระจายออกไปอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ผลคือระบบการเงินทั่วโลกเกือบจะล่มสลาย เห็นไหมครับ ก่อนการล่มสลายทุกครั้ง ผู้คนจะหาเหตุผลมาโน้มน้าวตัวเองว่า ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม แต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่า ครั้งนี้มันเหมือนเดิมเสมอ ธรรมชาติของมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยน ความโลภไม่เคยเปลี่ยน ความกลัวไม่เคยเปลี่ยน ดังนั้นเมื่อคุณได้ยินคำว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณเห็นช่างตัดผมคนขับแท็กซี่ของคุณกำลังพูดคุยเรื่องการลงทุนบางอย่าง คุณควรต้องระวังตัวแล้ว ไม่ได้หมายความว่าตลาดจะล่มสลายในทันที แต่มันหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่อันตราย เพราะประวัติศาสตร์ไม่ได้ซ้ำรอยเดิม แต่มันมักจะคล้องจองกัน และคำว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ก็คือเสียงสัมผัสที่ดังที่สุดก่อนการล่มสลาย สัญญาณที่สอง การใช้เลเวเรจ leverage เริ่มควบคุมไม่ได้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ผมอายุ สี่สิบเก้า ปี ตอนนั้นผมคิดว่าตัวเองฉลาดพอแล้ว ผมเริ่มลงทุนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ตลอด สิบเอ็ด ปี อัตราผลตอบแทนต่อปีของผมอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กองทุนหุ้น ส่วนที่ผมบริหารเติบโตจาก สามร้อย เอ่อ ศูนย์ ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐเป็น หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ผมคิดว่าผมเข้าใจตลาดแล้ว ฤดูใบไม้ผลินั้น เพื่อนที่เป็นหมอคนหนึ่งโทรหาผม เสียงของเขาตื่นเต้นมากชาลี ผมเจอโอกาสแล้ว โอกาสทำกำไรที่แน่นอน ผมถามเขาว่าคืออะไร เขาตอบว่าอสังหาริมทรัพย์ ฉันสามารถใช้เงินดาวน์แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่า ค่าเช่าสามารถครอบคลุมค่างวดเงินกู้ได้ และราคาบ้านก็ขึ้นปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมถามเขาว่าแล้วถ้าราคาบ้านไม่ขึ้นล่ะ เขาหัวเราะชาลีราคาบ้านจะไม่ขึ้นได้ยังไง สิบ ปีที่ผ่านมามันขึ้นตลอดและฉันใช้เลเวลเลตนะ เงินต้นแสนเดียวสามารถควบคุมสินทรัพย์ได้เป็นล้าน ผมไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจผมรู้ดีว่าเลเวลเลตเป็นเหมือนดาบสองคม มันสามารถขยายผลกำไรได้ และก็สามารถขยายผลขาดทุนได้เช่นกัน ที่สำคัญกว่านั้นคือเมื่อทุกคนกำลังใช้เลเวลเลตตลาด ก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด หก เดือนต่อมาวิกฤตน้ำมันปะทุขึ้น เศรษฐกิจถดถอย ราคาบ้านเริ่มลดลง เพื่อนหมอของผมยังพอทนได้ในเดือนแรก เดือนที่สองเริ่มวิตกกังวล เดือนที่สามธนาคารก็ยึดบ้านของเขาไป เขาไม่เพียงแต่สูญเสียบ้าน แต่ยังเป็นหนี้ธนาคารก้อนโต ครั้งสุดท้ายที่ผมเจอเขาคือที่ทางเดินในโรงพยาบาล เขาทั้งคนผอมลง ผมขาวไปกว่าครึ่ง ในแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาพูดกับผมว่าชาลี ผมแค่อยากจะหาเงินเพิ่มอีกหน่อย ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ ผมมองเขาแล้วรู้สึกเสียใจแต่ผมไม่ได้พูดอะไร เพราะผมรู้ว่าเลเวเรจไม่ใช่สาเหตุของการขาดทุน ความโลภต่างหากที่เป็นสาเหตุ ปัญหาของเลเวเรจคือมันเปลี่ยนความผันผวนให้กลายเป็นหายนะ เมื่อไม่มีเลเวเรจตลาดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็แค่ขาดทุนในบัญชี คุณสามารถรอให้มันกลับขึ้นมาได้ แต่ถ้ามีเลเวเรจตลาดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะถูกบังคับขาย force sell คุณไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะรอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมก่อนการล่มสลายทุกครั้ง การใช้เลเวเรจจะพุ่งสูงถึงขีดสุดในประวัติศาสตร์ ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า การซื้อขายด้วย Margin Margin เป็นที่นิยมมาก ผู้คนใช้เงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อหุ้นก่อนปี สองพันแปด อัตราส่วนเลเวเรทของธนาคาร เพื่อการลงทุนสูงถึง สามสิบ เท่า เงินต้น หนึ่งร้อย บาท ควบคุมสินทรัพย์ สาม ศูนย์ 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 บาท เมื่อตลาดเปลี่ยนทิศทาง เลเวเรจเหล่านี้ก็จะกลายเป็นวงจรมณะ ดังนั้นหลักการของผมจึงเรียบง่ายมาก ไม่เคยกู้ยืมเงินมาลงทุนเด็ดขาด ไม่ใช่เพราะผมเป็นคนหัวโบราณ แต่เพราะผมต้องการให้แน่ใจว่าผมจะสามารถอยู่รอดได้จนถึงที่สุด เพราะในโลกการลงทุนการอยู่รอดได้นานสำคัญกว่าการวิ่งได้เร็ว สัญญาณที่สาม สิ่งที่ซับซ้อนเริ่มเป็นที่นิยม ปี สองพันห้า ผมอายุ แปดสิบเอ็ด ปี วันหนึ่งในการประชุมผู้ถือหุ้นของ Berkshire Hathaway มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ถามผมว่าคุณมังเกอร์ คุณมีความเห็นอย่างไรกับ ซี ดี โอ ผมถามเขากลับว่า ซี ดี โอ คืออะไร เขาอธิบายอยู่นานมาก ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อเป็นหลักประกัน Collateralized Debt Obligation โครงสร้างแบบแบ่งชั้น Tranche การกระจายความเสี่ยง ผมฟังอยู่ครึ่งค่อนวันก็ยังไม่เข้าใจ ในที่สุดผมก็พูดว่าถ้าขนาดผมยังฟังไม่เข้าใจของสิ่งนี้ต้องมีปัญหาแน่ๆ วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่นั่งอยู่ข้างๆหัวเราะแล้วพูดว่าชาลีพูดถูกในโลกการลงทุน ถ้าคุณต้องใช้อะไรที่ซับซ้อนในการคำนวณของสิ่งนั้นคุณก็ไม่ควรไปยุ่งกับมัน ชายหนุ่มคนนั้นไม่เห็นด้วย เขาคิดว่าพวกเราแก่เกินไปไม่เข้าใจของใหม่ๆ สามปีต่อมาปี สองพันแปด วิกฤตการเงินระเบิดขึ้น ซี ดี โอ ซี ดี เอส เอ็ม บี เอส เครื่องมือทางการเงินที่ซับซ้อนเหล่านี้ทั้งหมดได้ระเบิดออก ระบบการเงินทั้งระบบเกือบจะล่มสลาย ทำไมของที่ซับซ้อนถึงอันตราย ไม่ใช่เพราะตัวมันเองมีปัญหา แต่เพราะเมื่อคุณไม่เข้าใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณก็จะไม่สามารถประเมินความเสี่ยงของมันได้ และเมื่อทุกคนไม่เข้าใจ แต่กลับแห่กันไปซื้อหายนะก็อยู่ไม่ไกลแล้ว ปรัชญาการลงทุนตลอดชีวิตของผมเรียบง่ายมาก เข้าใจถึงจะลงทุนไม่เข้าใจก็ไม่แตะต้องแค่นั้นเอง ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ผู้คนคิดค้นกองทุนทรัพย์เพื่อการลงทุน Investment Trust ที่ซับซ้อนหลากหลายรูปแบบ มีการซ้อนชั้นของเงินทุน จนไม่มีใครเข้าใจว่าความเสี่ยงอยู่ที่ไหน ก่อนปี สองพัน โมเดลการประเมินมูลค่าบริษัทอินเทอร์เน็ตก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์จากยอดผู้ชม Eyeball Economy ผลกระทบของเครือข่าย Network Effect การคิดลดกระแสเงินสดในอนาคต ฟังดูมีเหตุผลทั้งหมด แต่โดยเนื้อแท้และบริษัทเหล่านั้นก็แค่ไม่ทำกำไร ก่อนปี สองพันแปด วิศวกรรมทางการเงินมาถึงจุดสูงสุด มีทั้งอนุพันธ์และผลิตภัณฑ์ที่มีโครงสร้างซับซ้อนมากมาย แม้แต่คนออกแบบเองก็ยังไม่เข้าใจความเสี่ยงอย่างถ่องแท้ ทุกครั้งก่อนการล่มสลาย ในตลาดจะปรากฏของที่ซับซ้อน และฟังดูน่าทึ่งจำนวนมาก และจะมีคนฉลาดมากมายใช้ศัพท์เฉพาะทางอธิบาย ให้คุณฟังว่าทำไมของสิ่งนี้ถึงปลอดภัย แต่ผมจะบอกคุณว่าการลงทุนที่ปลอดภัยจริงๆ ล้วนเป็นสิ่งที่เรียบง่าย เรียบง่ายจนหลานของคุณก็ฟังเข้าใจ ถ้าคุณต้องมีวุฒิปริญญาเอกถึงจะเข้าใจมันได้ ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย เพราะเมื่อตลาดล่มสลายของที่ซับซ้อนเหล่านั้น มักจะเป็นสิ่งแรกที่ระเบิดเสมอ สัญญาณที่สี่ นักลงทุนมือใหม่หลั่งไหลเข้ามาจำนวนมาก ผมจำได้ว่าช่วงฟองสบู่หุ้นเทคโนโลยีปี สองพัน วันหนึ่งผมไปตัดผม ช่างตัดผม ถามผมว่าคุณมังเกอร์ คุณคิดว่าหุ้นซิสโก้ ซิสโก้เป็นยังไงบ้างครับ ผมถามว่าทำไมถึงถามล่ะ เขาตอบว่าผมซื้อหุ้นซิสโก้ไว้ตอนนี้ขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนผมบอกว่ามันจะขึ้นไปอีก ผมถามเขาว่าคุณรู้ไหมว่าซิสโก้ทำธุรกิจอะไร เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่าน่าจะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตมั้งครับ รายละเอียดผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ทุกคนบอกว่ามันจะขึ้นวินาทีนั้นผมรู้เลยว่าฟองสบู่มาถึงจุดสูงสุดแล้ว ไม่ใช่เพราะดัชนีสูงเกินไป ไม่ใช่เพราะงบการเงินไม่ดี แต่เป็นเพราะแม้แต่ช่างตัด ผมก็ยังเล่นหุ้น นี่ไม่ใช่การดูถูกช่างตัดผม แต่มันเป็นเหตุผลง่ายๆว่าเมื่อทุกคนแห่กันเข้ามาในตลาดจนหมดแล้ว ก็จะไม่มีผู้ซื้อรายใหม่เข้ามาอีก และเมื่อไม่มีผู้ซื้อรายใหม่ราคาก็มีแต่จะลดลงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แม้แต่เด็กขัดรองเท้าก็แนะนำหุ้นให้คนอื่น ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แม้แต่แม่บ้านก็พูดคุยกันเรื่อง option options ก่อนปี สองพัน แม้แต่นักศึกษาก็ทำการซื้อขายรายวัน Day Trading ก่อนปี สองพันแปด แม้แต่คนขับแท็กซี่ก็เก็งกำไร ก่อนปี สองพันยี่สิบเอ็ด แม้แต่หลานของผมก็ซื้อ เอ็น เอฟ ที ทุกครั้งเหมือนกันหมด ทำไมการที่มือใหม่หลั่งไหลเข้ามาจึงเป็นสัญญาณอันตราย เพราะมือใหม่คือคนที่เข้ามาในตลาดเป็นกลุ่มสุดท้าย พวกเขาซื้อที่จุดสูงสุด และรับความเสี่ยงมหาศาล ตลาดเป็นเกมที่มีผลรวมเป็นศูนย์ zero sum game มีคนได้เงินก็ต้องมีคนเสียเงิน เมื่อคนฉลาดเริ่มออกจากตลาด มือใหม่เพิ่งจะเข้ามา พวกเขากลายเป็นคนสุดท้ายที่รับไม้ต่อ ผมมีหลักการหนึ่งคือ เมื่อช่างตัดผมหรือคนขับแท็กซี่ของผม เริ่มให้คำแนะนำการลงทุนกับผม ผมก็รู้ว่าถึงเวลาต้องออกจากตลาดแล้ว ไม่ใช่เพราะคำแนะนำของพวกเขาไม่ดี แต่เพราะมันหมายความว่าตลาดได้มาถึงจุดที่คลุ้มคลั่งที่สุดแล้ว และช่วงเวลาที่คลุ้มคลั่งที่สุดก็มักจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของการล่มสลาย สัญญาณที่ ห้า ปัจจัยพื้นฐานถูกละเลย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมพูดในเวทีสัมมนาการลงทุนแห่งหนึ่ง มีคนถามผมว่าคุณมังเกอร์ คุณมีความเห็นอย่างไรกับ Amazon Amazon ผมตอบว่า Amazon เป็นบริษัทที่ดีแต่มันไม่ทำกำไร คนฟังทั้งห้องส่งเสียงฮือฮา มีนักวิเคราะห์หนุ่มคนหนึ่งลุกขึ้นยืน แล้วพูดว่าคุณมังเกอร์ คุณหัวโบราณเกินไปแล้วครับ สมัยนี้เราไม่ได้ดูที่กำไร แต่เราดูที่การเติบโต ดูที่ผู้ใช้งาน ดูที่ส่วนแบ่งการตลาด ผมถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะเริ่มทำกำไร เขาตอบว่าใครจะไปสนล่ะครับ แค่การเติบโตเร็วพอกำไรเดี๋ยวก็มาเอง ผมไม่ได้พูดอะไรต่อ เพราะผมรู้ว่าเราอยู่ในโลกคนละใบกัน ผมอยู่ในโลกที่บริษัทต้องทำกำไร แต่พวกเขาอยู่ในโลกที่บริษัทแค่ต้องเติบโต หก เดือนต่อมาฟองสบู่ ดอทคอม แตก บริษัทที่มีแต่การเติบโตแต่ไม่มีกำไร ราคาหุ้นร่วงลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายบริษัทหายไปเลย และนักวิเคราะห์หนุ่มคนนั้นก็หายไปด้วย ทุกครั้งที่เกิดฟองสบู่ ผู้คนจะคิดค้นวิธีการประเมินมูลค่าแบบใหม่ๆขึ้นมา เพื่อพิสูจน์ว่าราคาในปัจจุบันนั้นสมเหตุสมผลก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ผู้คนบอกว่าตลาดหุ้นได้เข้าสู่ที่ราบสูงถาวร permanent plateau วิธีการประเมินมูลค่าในอดีตล้าสมัยไปแล้ว ก่อนปี สองพัน ผู้คนบอกว่าอัตราส่วน P หาร E ไม่สำคัญแล้ว ต้องดูอัตราส่วนราคาต่อยอดขาย P หาร S ratio หรืออัตราส่วนความฝัน ก่อนปี สองพันแปด ผู้คนบอกว่าอัตราส่วนราคาบ้านต่อรายได้ไม่สำคัญ เพราะราคาบ้านจะสูงขึ้นตลอดไป แต่ปัจจัยพื้นฐานไม่มีวันล้าสมัย มูลค่าของบริษัทจะถูกกำหนดโดยกระแสเงินสดในอนาคตของมันเสมอ ถ้ามันไม่ทำกำไร ถ้ากระแสเงินสดติดลบมันก็ไม่มีค่ามากขนาดนั้น นี่คือสามัญสำนึก แต่ในช่วงฟองสบู่สามัญสำนึกจะถูกโยนทิ้งไป ผู้คนจะหาเหตุผลต่างๆ มาพิสูจน์ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม วิธีการลงทุนของผมเรียบง่ายมาก ซื้อบริษัทที่สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง ในราคาที่สมเหตุสมผล และถือมันในระยะยาวฟังดูน่าเบื่อ แต่วิธีการนี้ทำให้ผมมีชีวิตอยู่มา เก้าสิบเก้า ปี และไม่เคยล้มละลาย ในขณะที่คนที่ไล่ตามกระแสส่วนใหญ่ได้หายไปแล้ว สัญญาณที่ หก ความกลัวหายไป นี่คือสัญญาณที่อันตรายที่สุด และเป็นสัญญาณที่ถูกมองข้ามได้ง่ายที่สุด เมื่อผู้คนไม่กลัวอีกต่อไป หายนะ ก็จะมาเยือนปี สองพันเจ็ด ผมให้สัมภาษณ์ว่าตลาดมองโลกในแง่ดีเกินไป ผู้คนลืมเรื่องความเสี่ยงไปแล้ว นักข่าวถามผมว่าคุณกำลังจะบอกว่าตลาดจะล่มสลายเหรอครับ ผมตอบว่าผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าเมื่อทุกคนไม่กลัว ก็คือเวลาที่ควรจะกลัวได้แล้ว หนึ่งปีต่อมา Lehman Brothers Lehman Brothers ล้มละลาย วิกฤตการเงินระเบิดขึ้น คนที่เคยคิดว่าความเสี่ยงถูกควบคุมไว้หมด และเพิ่งจะค้นพบว่าความเสี่ยงไม่เคยหายไปไหน มันแค่ถูกซ่อนไว้ ทำไมการหายไปของความกลัวจึงเป็นสัญญาณอันตราย เพราะความกลัวเปรียบเสมือนวาล์วนิรภัยของตลาด เมื่อผู้คนกลัว พวกเขาจะระมัดระวัง จะอนุรักษ์นิยม จะรักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัย margin of safety แต่เมื่อความกลัวหายไป ผู้คนเริ่มเสี่ยง เริ่มก้าวร้าว เริ่มสูญเสียเหตุผล และตลาดที่ไร้เหตุผลก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ของฟองสบู่ บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่ผมเรียนรู้มาทั้งชีวิตคือ จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว แต่คนส่วนใหญ่ทำตรงกันข้าม พวกเขาจะโลภมากขึ้นเมื่อคนอื่นโลภและจะกลัวมากขึ้นเมื่อคนอื่นกลัว นี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ขาดทุนในตลาด จะรู้ได้อย่างไรว่าความกลัวหายไปแล้ว ดูที่ดัชนีความผันผวน วิกซ์ Index เมื่อมันลดลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แสดงว่าตลาดทรงบทนิ่งเกินไป ดูที่ส่วนต่างอัตราผลตอบแทนตราสารหนี้ Credit Spread เมื่อมันบีบตัวแคบสุดขีด แสดงว่าผู้คนไม่กังวลเรื่องการผิดนัดชำระหนี้อีกต่อไป ดูที่คนรอบตัวคุณ เมื่อพวกเขาทุกคนรู้สึกว่าการลงทุนเป็นเรื่องง่าย แสดงว่าหายนะ อยู่ไม่ไกลแล้ว ปัญญาในการลงทุน หลักการที่ช่วยชีวิตผมมา สิบสอง ครั้ง เกี่ยวกับสัญญาณ ประวัติศาสตร์ไม่ได้ซ้ำรอยเดิม แต่มันมักจะคล้องจองกัน เมื่อทุกคนพูดว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิม ครั้งนี้มันจะเหมือนเดิมอย่างแน่นอน ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดของตลาด ไม่ใช่ตอนที่ทุกคนตื่นตระหนก แต่เป็นตอนที่ทุกคนไม่ตื่นตระหนกเลย เกี่ยวกับเลเวอเรจ เลเวเรจเปลี่ยนความผันผวนให้กลายเป็นหายนะ คนฉลาดไม่กู้ยืมเงินมาลงทุน ไม่ใช่เพราะเขาอนุรักษ์นิยม แต่เพื่อที่จะอยู่รอดได้นาน ในโลกการลงทุน การอยู่รอดได้นานสำคัญกว่าการวิ่งได้เร็ว เกี่ยวกับความซับซ้อน ถ้าคุณต้องใช้เครื่องคิดเลขเพื่อคำนวณมัน คุณก็ไม่ควรซื้อมัน การลงทุนที่ปลอดภัยจริงๆล้วนเป็นสิ่งที่เรียบง่าย ความซับซ้อนไม่ได้หมายถึงความฉลาด แต่มักจะหมายถึงความเสี่ยง เกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐาน มูลค่าของบริษัทจะถูกกำหนดโดยกระแสเงินสดของมันเสมอ บริษัทที่ไม่ทำกำไรไม่มีค่ามากขนาดนั้น นี่คือสามัญสำนึก แต่ในช่วงฟองสบู่ สามัญสำนึกจะถูกโยนทิ้งไป เกี่ยวกับความกลัว จงกลัวเมื่อคนอื่นโลภและจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว เมื่อช่างตัดผมเริ่มแนะนำหุ้นให้คุณ ก็ถึงเวลาที่ต้องออกจากตลาดแล้ว ไม่ใช่เพราะคำแนะนำของเขาไม่ดี แต่เพราะงานเลี้ยงกำลังจะเลิกลา เกี่ยวกับการลงทุน เข้าใจถึงจะลงทุนไม่เข้าใจก็ไม่แตะต้อง ยอมพลาดโอกาสดีกว่าทำผิดพลาด เพราะความผิดพลาดครั้งใหญ่อาจจบล้างความพยายามสิบปีของคุณได้ คำแนะนำสุดท้าย ปีนี้ผมอายุ เก้าสิบเก้า ปีแล้วได้เห็นการล่มสลายครั้งใหญ่มา สิบสอง ครั้ง ก่อนทุกครั้งจะเกิดเหตุการณ์ สัญญาณเหล่านี้จะปรากฏขึ้นไม่ใช่ทั้งหมด แต่จะปรากฏอย่างน้อย สามสี่ อย่าง ถ้าตอนนี้คุณเห็นสัญญาณเหล่านี้ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก แต่จงระมัดระวัง อย่ารีบร้อนขายทิ้ง เพื่อหนีออกจากจุดสูงสุด เพราะฟองสบู่สามารถคงอยู่นานได้ นานจนคุณคิดว่ามันจะไม่แตะ แต่ก็อย่ามองโลกในแง่ดีอย่างมืดบอด เพราะเมื่อการล่มสลายเริ่มขึ้น มันจะเร็วกว่าและรุนแรงกว่าที่คุณจินตนาการไว้มาก คำแนะนำของผมเรียบง่ายมาก ตรวจสอบเลเวอเรจของคุณ ถ้าคุณใช้เลเวอเรจอยู่ ตอนนี้ให้ลดมันลงมา ตรวจสอบการลงทุนของคุณ ถามตัวเองว่าฉันเข้าใจสิ่งนี้จริงๆหรือไม่ ถ้าไม่เข้าใจก็ขายมันทิ้งไป ถือเงินสดไว้ ไม่ใช่เพราะเงินสดจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น แต่เพื่อให้คุณมีกระสุนไว้ใช้ เมื่อตลาดล่มสลาย รักษาเหตุผล อย่าให้อารมณ์ควบคุม อย่าให้ความกลัวขับเคลื่อน และอย่าให้ความโลภครอบงำ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจำสิ่งนี้ไว้ การล่มสลายของตลาดไม่ใช่วันสิ้นโลก มันเป็นเพียงการจัดสรรความมั่งคั่งใหม่ จากมือของคนโนขลาไปสู่มือของคนที่มีเหตุผล จากมือของคนใจร้อนไปสู่มือของคนที่มีความอดทน จากมือของคนใช้อารมณ์ไปสู่มือของคนที่สุขุมเยือกเย็น ถ้าคุณสามารถแยกแยะสัญญาณได้ก่อนการล่มสลาย รักษาความสงบได้ระหว่างการล่มสลาย และลงมือทำอย่างเด็ดขาด หลังการล่มสลายแล้วล่ะ ก็ทุกการล่มสลายจะเป็นโอกาสให้คุณพลิกชีวิต นี่ไม่ใช่ทฤษฎี แต่นี่คือประสบการณ์ที่ผมใช้เวลา เก้าสิบเก้า ปีและการเห็นการล่มสลาย สิบสอง ครั้งแรกมา ขอให้คุณในการล่มสลายครั้งต่อไปไม่ใช่ผู้เสียหาย แต่เป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์ จำไว้ว่าตลาดจะทำผิดพลาดเสมอ แต่คนที่มีเหตุผลจะอยู่รอดเสมอ ทางเลือกอยู่ในมือของคุณ